แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ MGST 03 บิวบิวเภสัชกรหญิงกาญชนกสาธี Miss Grand ด่านช้าง
ห้องน้ำไปแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ห้องดำใช่ไหมคะ ก็คล้ายๆละลายพฤติกรรมค่ะ แล้วก็คือหนูนะคะ ก็ต้องขอบคุณ พี่ๆแบบว่ากรรมการห้องดำทุกท่านเลยที่แบบว่าคอยติคอยให้คำแนะนำในการแบบว่าเอาไปปรับใช้ ก็น้อมรับคำติคำชม แล้วก็ไปปรับใช้ และมั่นใจมากค่ะว่าคำติชมในวันนี้จะสามารถพัฒนาเนี่ยทำให้บิวเนี่ย ก้าวในบันไดขั้นต่อไปได้แน่นอนค่ะ
ได้เลยวันพรุ่งนี้ final นะอยากเรียนเชิญคุณผู้ชมทางบ้านให้ติดตาม
ค่ะพรุ่งนี้นะคะก็เป็น final ของ Miss Grand สุพรรณบุรีปี 2023 ค่ะ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรได้แล้วที่แฟนเพจ Miss Grand นะคะกับ ไลน์แม่มานิดนะคะ ใช่ มีบัตร 2 ราคาค่ะ 300 บาทกับ VIP คือ 500 บาท หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถติดตามผ่านทาง แฟนเพจของ Miss Grand ได้เลยก็มีการไลฟ์สดค่ะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อโหวตให้ MGST 03 BB ด้วยนะคะอ๋อเป็นวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนค่ะ ใช่
Popular จะฟัดกันเข้ารอบไหนครับ
รอบ6คนสุดท้ายไปยืนตอบคำถามเลยค่ะแม่ เออ
ติดตามผลงานเราฝากไอจีได้เลย
อ๋อ IG ของบิวนะคะก็ bulldog.bill นะคะ แล้วก็ Facebook เป็นการชนกสาถีภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ